รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามรับชมข่าวสารพร้อมกันนะครับกับรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online รายการที่จะรวบรวมข่าวสารทั่วทั้งประเทศกับทีมข่าวคุณภาพนะครับที่จะนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้มีประเด็นข่าวสารหลากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่น่าสนใจมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นข่าวสารความเคลื่อนไหวด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองศิลปวัฒนธรรมประเพณีหรือแม้กระทั่งปัญหาความเดือดร้อนปากท้องของชาวบ้านนะครับที่เราจะนำเสนอข่าวสารต่างๆเพื่อส่งต่อข้อมูลข่าวสารไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปสู่การแก้ไขปัญหาต่างๆให้ดีขึ้นนะครับสำหรับวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการติดตามสภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ในช่วงเริ่มต้นฤดูแรกของฤดูฝนพบว่าภาวะฝนทิ้งช่วงและยังไม่ตกลงมาตามฤดูกาลส่งผลให้สภาพอากาศร้อนจัดปริมาณน้ำตามแหล่งน้ำทั่วไปโดยเฉพาะที่เขื่อนลำปาวเกิดการระเหยและการลดระดับอย่างรวดเร็วเนื่องจากไม่มีฝนตกลงมาเติมน้ำไหลลงเขื่อนทำให้ปัจจุบันปริมาณน้ำมีเพียง สี่ร้อยห้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่าง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรทั้งนี้ผลจากระดับน้ำในเขื่อนลำปาวดังกล่าวที่ลดลงทำให้บริเวณท้ายเขื่อนและริมฝั่งรวมทั้งที่ส่วนที่เคยเป็นน้ำในฤดูฝนเกิดสันดอนและกลายเป็นทุ่งหญ้าทำให้ชาวบ้านต้อนฝูงวัวฝูงควายลงไปเลี้ยงบางส่วนชาวบ้านก็ได้อาศัยอยู่ที่บริเวณใกล้เคียงปลูกผักเป็นอาชีพเสริมในฤดูแล้งอีกด้วยขณะที่นายฤชัยจำปานินผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเขื่อนลำปาวกล่าวว่าในส่วนของการบริหารจัดการน้ำในฤดูแล้งนี้เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคแน่นอนอย่างไรก็ตามอยากจะขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนได้ร่วมกันใช้น้ำอย่างประหยัดเนื่องจากฝนยังทิ้งช่วงและไม่ตกต้องตามฤดูกาลทั้งนี้ในส่วนของเกษตรกรผู้ใช้น้ำเช่นชาวนาชาวประมงเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาที่ใช้น้ำจากคลองสายเล็กและคลองไส้ไก่ในช่วงที่โครงการหยุดส่งน้ำดังกล่าวก็ให้ช่วยกันซ่อมแซมคูคลองเพื่อที่น้ำนั้นจะได้ไหลสะดวกในช่วงทำการระบายน้ำในโอกาสต่อไปในขณะเดียวกันทางโครงการได้มอบหมายเจ้าหน้าที่ผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบออกสำรวจตรวจตราอย่างสม่ำเสมอเพื่อที่จะให้ผู้ใช้น้ำได้รับน้ำอย่างทั่วถึง ค่ายศรีหราชเดโชชัย อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอก สาม ซึ่งเชื้อแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วและขยายวงกว้างอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบกมีความห่วงใยพี่น้องประชาชน จึงสั่งการให้หน่วยงานทหารทุกหน่วยได้ช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ ดังนั้นพันเอกณรงค์วิญญาณวรวุฒิผู้บังคับการกรมทหารราบที่ แปด พร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสาของหน่วย รวมถึงสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากรมทหารราบที่ แปด ค่ายศรีหราชเดโชชัย ตำบลศรีลา อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น จึงได้ร่วมกับภาคีเครือข่าย สภากาแฟศรีหราช สิบแปด หน่วยงาน รอบค่าย ร่วมกันบริจาคสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค รวมทั้งผลผลิตจากศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ค่ายศรีหราชเดโชชัย และผลผลิตจากโครงการทหารพันธุ์ดี โดยมีสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากรมทหารราบที่ แปด จัดสิ่งของใส่ในจัดรถปั่นสุขเคลื่อนที่ออกลาดตระเวนแจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับประชาชน พร้อมแจกจ่ายหน้ากากอนามัยให้กับพี่น้องประชาชนช่วงโควิด สิบเก้า ในชุมชนรอบค่ายศรีหราชเดโชชัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในพื้นที่หมู่บ้านสันติสุข หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นต่อไป จากเหตุการณ์ที่มีคลิปภาพเหตุการณ์ที่มีคนทะเลาะกันแล้วคนขับรถเก๋งโตโยต้าคัมรี่สีดำทะเบียนวแหวนหลอจุฬาห้าเก้าเก้า กรุงเทพมหานครได้ลงจากรถพร้อมด้วยอาวุธปืนที่ถืออยู่ในมือพยายามเข้าไปหาเรื่องคนขับรถตู้และในภาพจะเห็นมีผู้หญิงสองคนที่คอยห้ามจนทำให้คนขับรถตู้กลับไปที่รถแล้วคนขับรถเก๋งก็ยืนอยู่ข้างรถโดยมีผู้หญิงอีกคนยืนดึงแขนไว้ความคืบหน้าผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังสภ.พานทองพบกับพันตำรวจเอกอเนกบุตรอินผู้กำกับการสภ.พานทองชลบุรีกำลังเร่งหาข้อมูลเกี่ยวกับผู้ก่อเหตุที่อยู่ในคลิปภาพดังกล่าว โดยพันตำรวจโททรงพลวันทาวงศ์รองผู้กำกับสอบสวนสภ.พานทองเปิดเผยว่าเบื้องต้นยังไม่มีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความร้องทุกข์แต่จากการดูในคลิปนั้นทางตำรวจก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเพราะมีความผิดต่อรัฐและมีความรุนแรงตามที่ปรากฏในคลิปจากการตรวจสอบเบื้องต้นรถโตโยต้าคัมรี่สีดำทะเบียนวแหวนหล่อจุฬาห้าเก้าเก้า กรุงเทพมหานครซึ่งจากการตรวจสอบนั้นเป็นชื่อของบริษัทณพัชยาจำกัดและจากการสอบสวนเพิ่มเติมตัวคนขับในวันนั้นทราบว่านายพิพัฒน์สัตยาธิระวิรัตกุลอายุ สี่สิบสี่ ปีเป็นคนขับซึ่งทางตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายเรียกมาทำการสอบสวนหาข้อมูลหากไม่มาก็จะมีการออกหมายจับเบื้องต้นทางความผิดนั้นก็จะมีอยู่สองประเภทถ้าเป็นประเภทปืนจริงก็จะมีความผิดตามพรบอาวุธปืน จะมีการตรวจสอบถึงใบอนุญาตและใบพกพาว่ามีหรือไม่และจะตั้งข้อหาต่อไป
ความเดือดร้อน
ท่านสสสุพลจุนสายลูกช้างร่วมกับสสชุมพลจุนสายลูกหมีกลุ่มเพื่อนสสลูกหมีพร้อมด้วยนายนพพรอุสิตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรทีมพลังชุมพรนำอาหารกลางวันพร้อมน้ำดื่มมอบให้บุคลากรทางการแพทย์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลทุ่งตะโกอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรในวันนี้นายสุพลจุนสายสสลูกช้างกล่าวด้วยว่าสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า บุคลากรทางการแพทย์ต้องรับมือกับผู้ป่วยที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นตนเองร่วมกับสสชุมพลจุนสายลูกหมีกลุ่มเพื่อนสสลูกหมีและทีมพลังชุมพรนำอาหารกลางวันพร้อมน้ำดื่มมามอบให้บุคลากรทางการแพทย์และนำอุปกรณ์ทางการแพทย์ตามที่ร้องขอเข้ามาจากโรงพยาบาลเพื่อที่จะให้ตรงกับความต้องการของบุคลากรทางการแพทย์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ในการปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเต็มที่ นายพิชัยแก้วจำหลัดปลัดอำเภอเบตงรับผิดชอบงานยาเสพติดสืบทราบว่าที่พื้นที่บ้านบ่อน้ำร้อนหมู่ที่สองตำบลตะเนาะแมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลามีการลักลอบจำหน่ายใบกระท่อมให้กับกลุ่มวัยรุ่นและผู้ใช้แรงงานเพื่อนำไปต้มเป็นยาเสพติดสี่คูณร้อยซึ่งเป็นยาเสพติดที่ได้รับความนิยมในพื้นที่ของภาคใต้เจ้าหน้าที่ได้วางแผนแบ่งกำลังออกเป็นสองชุดโดยชุดแรกเข้าไปตรวจสอบที่บ้านเลขที่ ห้าสิบแปดทับสิบเอ็ด หมู่ที่สองซอยวังน้ำวนตำบลตะเนาะแมเราะจับกุมนางสาวนิดพุทธจักรจันทร์อายุ สี่สิบห้า ปีพร้อมของกลางใบพืชกระท่อมสดจำนวน สามสิบห้า ถุงน้ำหนักรวม สองจุดสามแปด กิโลกรัมเครื่องชั่งน้ำหนักจำนวนหนึ่งเครื่องซึ่งใช้เป็นเครื่องชั่งใบพืชกระท่อมสดอยู่ภายในห้องนอนของบ้านด้านเจ้าหน้าที่อีกชุดได้เข้าไปตรวจสอบที่บ้านเลขที่ แปดสิบทับสอง หมู่ที่สอง ซอยอีสานตำบลตาน้อแมเราะซึ่งอยู่ห่างจากบ้านที่เจ้าที่จุดแรกเข้าไปตรวจสอบประมาณหนึ่งร้อยเมตรเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมนายสุเดงยารงอายุ สี่สิบสาม ปีพร้อมของกลางใบพืชกระท่อมสดจำนวน ยี่สิบ ถุงน้ำหนักรวมประมาณ หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัมน้ำต้มใบกระท่อม สอง ขวดน้ำหนักประมาณ สองจุดสอง ลิตรเจ้าที่จึงได้ตั้งข้อกล่าวหานางสาวนิดมียาเสพติดให้โทษประเภทห้าใบพืชกระท่อมสดไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและตั้งข้อกล่าวหานายสุเดงมียาเสพติดให้โทษประเภทห้าใบพืชกระท่อมสดน้ำต้มพืชกระท่อมไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพร้อมทั้งนำตัวและของกลางทั้งหมดส่งร้อยตำรวจเอกพรชัยชูนวลพนักงานสอบสวนสภ.เบตงดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป เปิดใจน้องโวลนักเรียนเก่งสอบติดแพทยศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามหลังเจอกระแสดราม่าจนทิพย์ระบุสิ่งของเครื่องใช้ที่เห็นทุกอย่างได้มาจากการทำงานตั้งแต่เรียนม สาม เก็บเงินซื้อเพื่อใช้ในการศึกษาพร้อมชี้แจงและขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญขณะที่นายอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ลงพื้นที่ให้กำลังใจ พ่อปลูกผักขายจนจริงพร้อมตั้งคณะกรรมการและปรึกษาดูแลบัญชีค่าเล่าเรียนจากกรณีที่มีการนำเสนอข่าวในโลกออนไลน์มีการเผยแพร่เรื่องราวของนางสาวณัฐวดีเหล่าบุปผาหรือน้องโวอายุสิบแปดปีนักเรียนโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรอยู่บ้านเลขที่สิบสี่หมู่ที่เก้าบ้านหามแหตำบลโพนทองอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ที่สอบติดแพทย์มหาวิทยาลัยมหาสารคามแต่ฐานะทางบ้านยากจนพบว่ามีผู้ใจบุญบริจาคเงินรวมกว่า สองล้านเจ็ดแสน บาทและได้ปิดรับบริจาคไปแล้วนั้นทางนี้ต่อมาเรื่องดังกล่าวกลับกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาอีกครั้งเนื่องจากทางโลกออนไลน์นั้นมีการวิพากษ์วิจารณ์ด้านนายสมเจตเต็งมงคลในอำเภอเมืองกาฬสินธุ์กล่าวว่าจากการตรวจสอบล่าสุดครอบครัวนี้ค่อนข้างยากจนพ่อปลูกผักขายส่วนแม่ไม่มีอาชีพขณะที่น้องโวนั้นก็เป็นเด็กนักเรียนเรียนเก่งอย่างไรก็ตามล่าสุดพบว่ามีผู้บริจาคเข้ามาจำนวน สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทซึ่งขณะนี้ได้ปิดรับบริจาคปิดบัญชีแล้ว โดยเบื้องต้นได้ให้น้องไปทำแผนค่าใช้จ่ายการเรียนแพทย์หกปีว่ามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่และจะตั้งเป็นคณะกรรมการและที่ปรึกษาในการเบิกจ่ายส่วนที่เหลือก็จะเก็บไว้แยกบัญชีออกมาเป็นทุนไว้เรียนต่อแพทย์เฉพาะทางต่อไปเพื่อให้เงินบริจาคเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของผู้ใจบุญและความตั้งใจของน้องโวต่อไป
ด้วยก็มาด้วย
ก็อันนั้นชื่ออาจารย์เหมนะฮะเป็น สำนักติวบ้านความรู้นะฮะซึ่งเป็นคนดูแลติวน้องเขาก่อนจะสอบเข้าแพทย์ได้เนี่ย ก็จะเชิญมาด้วย นะครับก็สักสามคนนะฮะ
เป็นด้วยกรรมการการใช้จ่ายเงินตัวนี้
คือให้มาดูแลเรื่องเงินคือเงินเนี่ยน้องเขาก็ไม่คิดว่าจะได้มามากขนาดนี้นะครับแต่เมื่อมันมากขึ้นผู้ผู้มีจิตศรัทธามากขึ้นเนี่ย ในการใช้จ่ายเงินเนี่ยมันก็ต้องมี มีที่ปรึกษาในการใช้จ่ายเงินนะครับเบื้องต้น ก็ให้ทางน้องโวเนี่ยไปทำแผนการใช้จ่ายเงินมาเพราะแพทย์เรียนหกปีเนี่ยว่าจะมีเงินใช้จ่ายประมาณประมาณเท่าไหร่ นะครับ เมื่อได้เงินยอดเงินจำนวนนี้มาแล้วเนี่ยว่าจะใช้จ่ายในในหกปีนี้เท่าไหร่ เราก็จะเก็บเงินตัวนั้นน่ะ แยกบัญชีออกมานะครับ สำหรับเงินส่วนที่เหลือเนี่ย เมื่อวานนี้ได้คุยกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ รวมทั้ง คุณครูเหม สำนักติวบ้านความรู้เนี่ย ก็ มีความเห็นตรงกันว่าควรจะเก็บเอาไว้เป็นทุนให้น้อง นะหลังจากเรียนจบแพทย์หกปีแล้ว อาจมีความจำเป็นที่จะต้องเรียนต่อแพทย์เฉพาะทางหรือไปต่อ สาขาที่ต้องใช้เวลาอันนั้นอาจจะต้องใช้เงินจำนวนมาก นะครับ การเก็บเงินเนี่ย เมื่อปรึกษากันหลายหลายทางทางหนึ่งก็คือการไปซื้อสลากออมสินในชื่อของน้อง ให้มีกำหนดระยะเวลาอย่างน้อยห้าปีเอาไว้นะครับ มันจะได้ดอกผลที่กินแล้วก็จะได้ไม่เป็นเงินสดนะอันนี้อันนี้เป็นแผนคร่าวๆที่เราคุยกันไว้ นะครับแล้วขอเรียนนะฮะจากการตรวจสอบเมื่อวานเนี่ยคุยกับทางเจ้าของบัญชีเนี่ย เงินที่เข้ามาทั้งหมดเนี่ยยังไม่ได้ใช้จ่ายอะไรยังอยู่ในบัญชีครบถ้วนนะครับยังอยู่ในบัญชีครบถ้วน
ยอดเท่าไหร่ครับตอนนี้
เอ่อยอด สามล้านเท่าไหร่สามล้านเจ็ด
เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน
สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน
ค่ะ
ครับ
ก็ตอนนี้ยุติการปิดรับแล้ว
เอ่อขณะนี้เอ่อตั้งแต่วันที่มาเยี่ยมครั้งที่แล้วก็คุยกันแล้วบอกว่าเงินที่ใช้ในการเรียนเนี่ย เอ่อมันมันมันพอแล้วแล้วมันมากนะฮะก็ให้ให้น้องเขาไปปิดบัญชีก็ดำเนินการปิดบัญชีไปเรียบร้อยนะครับปิดบัญชีที่รับบริจาคเนี่ยไม่สามารถจะโอนเข้ามาได้แล้ว นะครับแล้วให้น้องเขาเปิดบัญชีใหม่เอามาเอามาพักรอไว้ครับ
ประเด็นที่ทางโซเชียลเขาสงสัยเกี่ยวกับพวกเช่นน้ำหอมพวก iPad อะไรเนี่ยเราชี้แจง
iPad มีจริงๆค่ะ ไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังเพราะว่า หนูก็ต้องใช้เรียน บ้านหนูก็มีอินเทอร์เน็ตจริงๆ เพราะว่าก็มีช่วงที่เรียนออนไลน์ด้วย อินเทอร์เน็ตก็จำเป็นใช่ไหมคะ มันก็ไม่ได้ราคาสูงมากค่ะ ก็ มันจำเป็นของจำเป็นต้องมีค่ะ สมัยนี้ต้องมีอินเทอร์เน็ต
ครับ
ตอนแรกที่หนูเลือกซื้อ iPad เพราะว่า มันเขียนได้ ระหว่าง iPad กับโน้ตบุ๊กจะซื้ออะไรดี ก็เลยเลือกซื้อ iPad เพราะเขียนได้ด้วย จะได้ประหยัดค่าชีตติวด้วย ค่ะ แล้วที่เลือกซื้อ iPad Pro เขาบอกว่ามันแพงที่สุด
นายปิยะปิตุเตชะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองหัวหน้าส่วนราชการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกรมชลประทานกรมโยธาธิการและผังเมืองเทศบาลนครระยองเทศบาลตำบลเนินพระและบริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกจำกัดมหาชนหรือ East Water ได้นำสื่อมวลชนลงพื้นที่ติดตามโครงการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่เขตเมืองระยอง หลังอบจ.ระยองได้มีการศึกษาโครงการศึกษาความเหมาะสมสำรวจออกแบบการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ดังกล่าวและมีการก่อสร้างโครงการต่างๆจนแล้วเสร็จและมีความพร้อมรับมือน้ำท่วมในช่วงฤดูฝนนี้นายปิยะปิตุเตชะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองกล่าวว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองได้มีแผนงานตามผลการศึกษาโครงการศึกษาความเหมาะสมสำรวจออกแบบแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่เทศบาลนครระยองตำบลเชิงเนินตำบลทับมาและตำบลเนินพระอำเภอเมืองระยองโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จำนวนสี่โครงการซึ่งปัจจุบันแผนงานต่างๆได้มีการบูรณาการร่วมกันในการดำเนินการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งได้ดำเนินการแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วและมีความพร้อมในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่เมืองระยองมีความพร้อมในด้านการรับมือน้ำจากกลุ่มน้ำคลองทับมาโดยสามารถกักเก็บน้ำส่วนเกินตอนบนไว้ในสระเก็บน้ำดิบทับมาขณะน้ำหลากไว้ใช้ประโยชน์ในฤดูแล้งก่อนไหลเข้าสู่ตัวเมืองประกอบกับเพิ่มประสิทธิภาพในการเร่งระบายน้ำจากคลองทับมาสู่แม่น้ำระยองเพื่อไม่ให้ไหลเข้าท่วมตัวเมืองระยอง
หลายโครงการนะครับที่เด่น
ที่ห้องประชุมพระพุทธบาทศาลากลางจังหวัดสระบุรี นายแมนรัตน์รัตนสุคนผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ รับมอบนโยบายการป้องกันควบคุมแก้ไขสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จากพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย โดยพลเอกอนุพงษ์ได้เน้นย้ำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเร่งลงพื้นที่รณรงค์ประชาสัมพันธ์เชิงรุก สร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับประชาชน เกี่ยวกับประโยชน์ของการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า และช่วยอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการลงทะเบียนจองคิว รับการฉีดวัคซีนผ่านทางออนไลน์ ทางแอปพลิเคชันหมอพร้อม และกำชับให้ผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่ติดชายแดนประเทศไทย เพื่อนบ้านเพิ่มความเข้มงวดในการเฝ้าระวังการลักลอบเข้าประเทศของคนต่างด้าวโดยผิดกฎหมาย เพราะนอกจากจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงแล้ว อาจจะนำพาเชื้อโควิด สิบเก้า เข้ามาระบาดซ้ำเติมในสถานการณ์ของประเทศอีกได้จากนั้นนายแมนรัตน์รัตนสุคนผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้สั่งการให้จัดตั้งคณะทำงานเตรียมความพร้อมการฉีดวัคซีนของจังหวัดสระบุรีจำนวน ยี่สิบหก ชุด ประจำตามจุดที่กำหนด ยี่สิบหก จุด คอยให้บริการฉีดวัคซีนให้กับประชาชน และได้กำชับให้นายอำเภอทุกอำเภอประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุข อสม เร่งลงพื้นที่หมู่บ้านชุมชนต่างๆ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจกับประชาชนให้ทราบถึงประโยชน์ของการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนออกมาฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุด ที่จังหวัดสงขลาได้เกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญขึ้นเมื่อนางประจวบแก้วแสนอ่อนอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี ถูกนายอดุลเส้งเอียงอายุ หกสิบหก ปีหรือเขียว ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันและเป็นญาติๆกันด้วย ใช้มีดพระฟันเสียชีวิตในคูน้ำห่างจากบ้านพักประมาณ ห้าสิบ เมตร เหตุเกิดที่บ้านเลขที่ ยี่สิบ ในพื้นที่หมู่ที่สอง ตำบลเชิงแส อำเภอกระแสสินจังหวัดสงขลา โดยญาติพบศพเมื่อวานนี้ตอนประมาณบ่ายสามโมง หลังจากที่ขาดการติดต่อไปตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมาโดยสภาพศพถูกคนร้ายใช้อาวุธมีด ซึ่งน่าจะเป็นมีดพร้าฟันที่ศีรษะหลายแผล และที่ข้อมือด้านซ้ายหวิดขาด โดยความคืบหน้าล่าสุดของคดีนี้ล่าสุดวันนี้ทางพันตำรวจเอกณรงค์จงศรีผู้กำกับการสภ.กระแสสินพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้าชุดสืบสวนสภ.กระแสสินชุดสืบสวนภาคเก้าและชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาได้ลงพื้นที่ตรวจสอบหลักฐานบริเวณจุดเกิดเหตุอีกครั้งด้านพันตำรวจเอกณรงค์จงศรีผู้กำกับการสภ.กระแสสินเปิดเผยว่าในทางคดีนั้นตำรวจกำลังอยู่ระหว่างการออกหมายจับนายอดุลซึ่งจากพยานหลักฐานชี้ชัดว่าเป็นคนลงมือฆ่าจากปัญหาในเรื่องเขตแดนที่อยู่ติดกันและเป็นคนที่มีอารมณ์ค่อนข้างที่จะฉุนเฉียวรุนแรงและจากการตรวจสอบประวัติพบว่านายอดุลเคยก่อเหตุฆ่าปาดคอผู้หญิงและพยายามฆ่ามาแล้วถึงสองครั้งติดคุกมานานสิบปีพ้นโทษมาหลายปี และมาอยู่ที่บ้านคนเดียวไม่มีครอบครัวไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเป็นที่หวาดกลัวของชาวบ้านลักษณะเป็นคนที่มีสุขภาพจิตไม่ปกติชอบใช้ความรุนแรงหลังก่อเหตุได้ลากศพไปทิ้งที่ร่องน้ำห่างจากจุดที่ฟันประมาณห้าสิบเมตรและได้หนีขึ้นไปซ่อนตัวอยู่ที่บนภูเขาหลังบ้านส่วนศพของนางประจวบญาติเตรียมที่จะนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดเชิงแสกลางในตำบลเชิงแสท่ามกลางความอาลัยของญาติพี่น้อง
ก็ไปพบศพเป็นศพแล้ว ก็สาเหตุก็น่าคือตอนนี้
สักสักกี่โมงได้ที่
ที่พบศพใช่ไหม บ่ายสามห้าสิบ เอ้ยมันพบศพก่อนนั่นแหละแต่เขาแจ้งผมประมาณ บ่ายสามห้าสิบ
ครับ
แต่สาเหตุนี้ก็
เอ่อ
น่าจะ คือตอนนี้คือหลักฐานอื่นเรายังไม่มีแต่ว่ามีแค่
เบื้องเบื้องต้นนี่
เบื้องต้นนี้คือ บ้านติดกันรั้วเดียวกันเนี่ย ทะเลาะกันมา หลายครั้งแล้ว
อืม
แล้วก็ คนที่เราสงสัยก็ปรากฏว่าตอนนี้ก็ ไม่อยู่บ้านแล้วหลบหนีไปตั้งแต่วัน อังคาร วัน <coughs> อังคารที่ผ่านมา
อ๋อครับ แล้วเอ่อตอนนี้ทางตำรวจติดตามอะไรไหม
ก็เมื่อเช้านี้ก็ร่วมกับสืบภาคสืบจังหวัด ก็ไปปิดล้อม เขาลัดปูน ก็เชื่อว่า คือมี พยานเห็นว่าเขาเดินขึ้นไปบนเขา
อืม
ก็เช้าเมื่อเช้านี้เราก็เริ่มตั้งแต่ตีห้าครึ่ง
ครับ
ก็เสร็จสิ้นภารกิจเมื่อเกือบเก้าโมงเช้าแล้วก็ปรากฏว่าก็ไม่พบตัวแล้วก็ ล้อมกันทั้งเขาและถดนั้นเขาแล้ว
อืม
แต่ว่าเชื่อว่าก็ยังอยู่ในพื้นที่เพราะว่าผู้ต้องหาไม่ ไม่มีญาติพี่น้องที่ไหน
อ๋อ
ก็ น่าจะอยู่ในนี้ในอยู่ในพื้นที่
เอ่อประวัติของผู้ร้ายเป็นไงบ้าง
ก็เคยก่อคดีมา สองสามคดี
อืม
แล้วก็เป็นลักษณะเดียวกันคือฟัน แล้วก็ฟันผู้หญิงมา
อืม
ฟันแต่ผู้หญิงนะ
เอ่อคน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 ในพื้นที่ไหมที่ที่
ครั้งสุดท้ายติดติด คนในพื้นที่เป็นเป็นญาติญาติกันทั้งนั้น เป็นญาติญาติกัน
อืม
ครั้งสุดท้ายติดคุกอยู่เจ็ดปีนะเพิ่งออกมาประมาณสิบกว่าปีเนี่ยแล้วก็
อ๋อ
อยู่บ้านคนเดียว ไม่เอาใคร
แบบนี้เขามี ประสาทอะไร
อะไรนะ
ถ้าถ้าดูแล้วเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งไม่รู้ว่า
ไอ้นี่ ก็ <laughs> ไม่เราก็ระบุชัดไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้ สัมผัสตัวเขาแต่เท่าที่ฟังเนี่ย ไปคุยกับ พี่สาวเขาเมื่อเช้า เขาบอกเป็นคนที่ เหมือนกับโดนของ แต่ว่าก็ได้สอบถามแล้วว่า ไม่ไหนแต่ว่า อารมณ์จะขึ้นเป็นช่วงๆถ้าโดนด่าโดนอะไรนี่เขาจะขึ้น
ขึ้นรุนแรงมากเลย
แต่ เขาจะอารมณ์ก็จะฉุนเฉียวเวลาถูกด่าถูกอะไรเนี่ย แต่นี้มันก็มันเราก็ไม่มีหลักฐานนี้เพราะว่าเราไม่ได้สัมผัสตัวเขา
อืม
หลักฐานแพทย์อะไรก็ไม่มีแต่ว่าพี่สาวเขา เขาเขาเล่าให้ฟังอย่างนี้
แล้วตอนนี้ทางตำรวจได้จัดอะไร ครับ
ก็ตอนนี้ก็เราก็ตามอยู่ตามรวบรวมหลักฐานรีบออกหมายจับแล้วก็ ติดตามเขาอยู่ตอนนี้เราก็วาง
ครับและทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ทางรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ของเราหยิบยกขึ้นมานำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้ผ่านทางสี่ช่องทางหลักเป็นประจำทุกวันแบบนี้ช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่สองทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่สามทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online และช่องทางที่สี่ช่องทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ